นี่มันสดจังเลยอ่ะ เพลงอันนี้ของใครเอ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ วันนี้
ครับ
มาเห็นด้วยตาเนื้อเป็นไงบ้างคะ HOLiday Thailand
สวยมากครับ สวยแบบ เรียกไงอ่ะมัน surreal มากๆเลยที่เราได้เห็นแบบ Companion เขาก็มีbackground เป็น หมายว่าบรรยากาศกรุงเทพอะไรนะมันสวยมากๆเลย คิดว่าจริงๆตอนเช้าๆหรือว่าตอนพระอาทิตย์ตกก็ได้สวยไปแบบเหมือนกันตอนนี้ได้เห็นตอนกลางคืน
เออ
ก็ไม่ได้ถ่ายรูปไปยังพี่ไบร์ท
เยอะเลยครับ <laughs> ถ่ายเยอะมากเลย
<laughs>
เยอะมากวันนี้ครับ
ปกติเราชอบงานแบบศิลปะอย่างนี้
ที่กรุงเทพสักทีก็ชวนเขาหลายรอบแล้วว่าแบบเมื่อไหร่จะมาทำ KAWS Holiday ที่ไทยอะไรครับ วันนี้ก็มาแล้วจริงๆดีใจ
แล้วจะมีโอกาสได้เห็นเขา X กับไบร์ทไหมคะ
อ่า
ก็ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับ
เฮ้ย
น่าสนใจครับเป็นอะไรที่คิดว่าถ้า มีโอกาสได้ทำงานกันก็น่าจะได้สร้างอะไรสนุกๆด้วยกัน
คือเราแบบสนใจแนวนี้อยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆตามหลายอย่างมากครับผมเป็นคนที่เหมือนชอบ ติดตามพวก art and culture อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆ KAWS ผมว่าคนที่ชื่นชอบในศิลปะไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณไบรอันแน่นอน
เผื่อมีคอลเลคชันอะไรของไบร์ทไงออกมาอะไรแบบนี้
อาจจะใช้เวลาอีกนานเหมือนกันผมว่าต้องทำงานผมไปอะไรเงี้ยแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่า ครับก็ทุกคน ที่มีโอกาสนะครับใครอยู่ที่ไทยตอนนี้นะครับ ก็จนถึงวันนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 นะครับ KAWS Holiday Thailand มาที่สนามหลวงอย่าลืมมาดูกันเยอะๆครับ
อ่ะเรื่องของไบร์ทเห็นว่าล่าสุดเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเหรอคะ
ครับเพิ่งบินกลับมาเลย2 วันที่แล้วครับ
อันนี้เราไปทำงานไป
ไปทำงานครับ ไป ทำหลายอย่างมากเลยครับ ก็ เจอเพื่อนด้วยปีนี้ไม่ทันครับ
คะ
ปีนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังทำงานกับโปรเจกต์นี้ครับ
ถ้าให้แง้ม spoil เท่าที่พูดได้ มันเป็นลักษณะ
ครับ
เป็นเพลงหรือเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรที่ผมว่าคนน่าจะคิดถึง
ซีรีส์
คนน่าจะคิดถึงแหละครับผม ก็ไม่รู้ผมพูดอะไรได้เหมือนกันตอนนี้
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วทำไมไม่ต้องบินกลับไปทำอีกแล้วใช่ไหม
ต้องกลับไปอีกหลายรอบเลยครับเพิ่งเริ่มต้นครับ
อ๋อ
แต่ว่าปีนี้ก็คือเราจะต้องบินกลับไทยญี่ปุ่น
ใช่ครับก็หลายหลายประเทศนะครับไทยญี่ปุ่น แต่ต้องไปหลายที่มากๆครับปีนี้ครับ
แสดงว่าต้องเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าไปทำที่หลายหลายประเทศด้วยเลย
อ๋อไม่ครับไอ้โปรเจกต์นี้ทำแค่ที่ญี่ปุ่นครับแต่ว่าผมมีเหมือนหลายโปรเจกต์ซ้อนกันที่อาจจะต้องบินไปบินมาระหว่างญี่ปุ่นไทยแล้วก็อีกหลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าปีนี้ก็คือจะอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่
ผมว่างานตอนนี้งานที่เป็นหลักจะอยู่ต่างประเทศครับแต่ว่าตัวก็ยังอยู่ไทยบ้างแต่ว่าอยู่ที่ไทยผมจะเหมือนทำงานเบื้องหลังมากกว่าทำครีเอทีฟทำงานผมแล้วก็งานอื่นๆในค่ายครับ
แสดงว่าใครที่คิดถึงก็คือต้องรอไปก่อนใช่ไหมคะ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับผมว่าจริง ๆ เดี๋ยวจะมีงานในเขาเรียกงานนี้ก็รองานนี้ใช้เวลาแต่ว่าเดี๋ยวงานอื่นๆก็จะทยอยปล่อยออกมาครับ
อะไรอย่างนี้เรา manage เวลากับหวานใจยังไงคะพี่ไบร์ท
เจอกันเรื่อยๆครับผม ถามว่าไงดีไม่ได้ไม่มีเวลาขนาดนั้นผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ผม มีเวลาได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับแฟนได้ใช้เวลาเตรียมผลงานแต่ละชิ้นนานขึ้นได้ทำงานใน pace ของตัวเองได้ใช้ชีวิต ในจังหวะของตัวเองแบบที่ตัวเอง มีความสุขในทุกๆวันอะไรเงี้ยผมว่ากำลังอยู่ในช่วงลงตัวมากๆกับชีวิตครับ
แสดงว่าการบินต่างประเทศบ่อยๆเขาก็เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจเลยครับความทำอาชีพเดียวกันมันโชคดีตรงที่ว่าเรา รู้อยู่แล้วว่า เราทำอะไรอยู่โฟกัสอะไรมันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ
อ่า
เอาเวลาไปคุยเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องงานพอแล้ว
หรือว่าชวนไปด้วยเลยบางที
อะไรนะ
หรือว่าบางทีก็คือชวนไปด้วยเลย
ไปเที่ยวอะไร
จริงๆช่วยกันทำงานเยอะครับผมว่าเราช่วยกันหลายหลายอย่างเรา support งานของกันและกันเราปรึกษากันเรื่องทั้งแบบ aesthetic หรือว่าอะไรต่างๆผมว่ามัน เขาเรียกอะไรครับงานก็เป็นหนึ่งใน topic ที่ทำให้เรามีอะไรคุยกันแล้วก็ happy ครับ
เหมือนความรักแบบผู้ใหญ่เนาะใช่ไหมคะมองอย่างนั้นไหม ก็แบบไม่งอแงไม่ง้องแงงอะไรกันเลย
ก็ยังไม่ผู้ใหญ่ครับผม ก็ ไม่งอแงครับจะเรียกว่าผู้ใหญ่กันนะผมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าโอเคครับโอเคมากๆครับ
นะโอเครอติดตามผลงาน
ขอบคุณมากครับ
ของไบร์ทเนาะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ที่เกิดเลยนะคะ
ครับ ครับ
ไปจ๋าทางนี้นะจ๊ะ
ไปครับ เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ